ครับ บ้านก็ซ่อมเครื่องหมดมื้อ ซ่อมแล้วแล้ว มื้อเช้ามาตัดหญ้าแล้ว ใส่การได้แล้ว มื้อนี้สิต้นลุยตัดหญ้าหมดมื้อแล้วมื้อนี้ สวนยางกว้างพี่น้องเอ้ยอืมบ่ให้มันทุกข์อยู่จั่งใด แปลงหนึ่งก็สิบแปดไร่แปลงหนึ่งก็เจ็ดไร่แปลงหนึ่งสิบห้าไร่สวนยางสามแปลง เงินได้มากกับไปทุ่มลงหม้องหั้นหมดมันก็บ่มีจักเที่ยแล้วอืม ถ้าบ่ขายไม้แต่ว่าถ้าขายไม้สิได้อยู่วางล้านกว่า <laughs> นี่ล่ะสาเหตุที่มันทุกข์ ได้มากกับใส่ไปนำลงทุนไปนำ ครับ หลายทาง เขาสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่ เลี้ยงใหญ่มาแล้วไปขายแห้งบ่เป็นยาก็มี อืม บ่ว่ากันวาสนาไผมันเป็นวาสนาลูกหรือเป็นวาสนาพ่อแม่ก็บ่ฮู้คือกัน ลองเบิ่งเบิ่งกันไป ดูแลกันไปซ้ำมีชีวิตอินทรีย์ครับผมโอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายปุ้นๆพี่น้อง